ตอนที่ 81 วิพากษ์แผ่นดินน้อยไปทีละคน สีเฟิ่งเหนียนเปลี่ยนหน้ากากอีกใบ หน้ากากที่มีอยู่ ล้วนต้องรสนิยมสาวใหญ่สูซิว ใบนี้ก็เช่นกัน เป็นบัณฑิตเสียจนไม่อาจเป็นบัณฑิตไปกว่านี้แล้ว กระบี่ฉุนชิวยอมรับเจ้าของแล้ว รั้งเก็บเจตกระบี่ไหลเชี่ยวราวแม่น้ำสายยาว สีเฟิ่งเหนียนสะพายแนบแผ่นหลัง เดิมทีเขาก็รูปร่างสูงโปร่ง บัดนี้มีกระบี่เลื่องชื่ออยู่บนแผ่นหลัง ยิ่งดูสง่างามดังต้นหยกต้องลม สภาพทางภูมิศาสตร์ของจีจือโจ แท้จริงแล้วคล้ายคลึงกับจงหยวน มีเขาสูงตางานอยู่บ้าง แต่เทียบกับภูเขาลำธารอันประเสริฐทางใต้แล้ว ดูหยาบกระด้างมากกว่าหลายส่วน สีเฟิ่งเหนียนลัดเลาะมาตลอดทาง นอกจากหล่อเลี้ยงกระบี่แล้ว ส่วนมากทุ่มเทไปกับการทำความเข้าใจแบบปมเกษาในหน้า8ของคัมภีร์ดาบ หินจากภูเขาอื่นเจียระไนหยกได้ การต่อสู้ในตอกเล็ก เขาได้ประโยชน์จากเพลงขลุ่ย18จังหวะของนักพิณหญิงตาบอดอย่างมาก แม้ต้องหลบเลี่ยงอย่างอนาถทีเดียว เกลี้ยกล่อมให้ป่าเฒ่าเดินทางไปหนันเศร้าสำเร็จแล้ว สีเฟิ่งเหนียนจึงไม่รีบร้อนเดินทางอีก ตอนนี้มาถึงทางแยกตรงเชิงเขา มองเห็นร้านสุราเรียบง่ายโกโรโกโส หน้าแผงปักธงป้ายขมุกขมัว ไม่ว่าลมจะพัดอย่างไรก็เอาแต่ลู่ติดเสา สตรีนางหนึ่งยืนบิดขี้เกียจตรงประตู เผยให้เห็นสุนทรียารมณ์ที่มีเพียงสตรีวัยผู้ใหญ่ นางมองเห็นบัณฑิตหล่อเหลาอย่างสีเฟิ่งเหนียน สองตาก็เปล่งประกาย รีบวิ่งเหยาะข้ามมา คว้าแขนของบัณฑิตหนุ่ม ดึงลากไปทางร้านสุรา ทั้งเบียดทั้งดัน จ้องสีเฟิ่งเหนียนตรงๆ เห็นใบหน้าซื่อตรงก็ยิ้มพลายกล่าวว่า คนชายเลิกเสแสร้งได้แล้ว ข้ารู้ว่าเจ้าช่ำชอง สีเฟิ่งเหนียนไม่แซงทำหน้าตึง ทำหน้าก็รอก็ติก ยิ้มหน้าเป็นเอ่ยว่า ท่านอาตามีแวว ท่านอา ถึงตาสตรีนางนี้ทำหน้าตึงบ้าง เอ่ยเสียงออดอ้อน คุณชายนิสัยไม่ดีจริงๆ ข้าเพิ่งอายุ18เท่านั้น สีเฟิ่งเหนียนเอ่ยเสียงจริงจัง เป็นลูกสาวเจ้าอายุ18กะมัง คนหาเรื่องไปตายเสีย นางยิ้มพลายเต็มหน้า เอ่ยวาจาเย้าหยอก แต่มีดสั้นกลับโผล่ออกจากชายแขนเสื้อจ่อที่วางเอวสีเฟิ่งเหนียนโดยตรง สีหน้าสีเฟิ่งเหนียนไม่ผกผัน สองนิ้วคีบมีดสั้นนั้น เอ่ยอย่างจนใจ ท่านอาอย่าทำเช่นนี้ดีหรือไม่ ข้าแค่มาดื่มสุราแก้กระหาย จ่ายเงินด้วยไม่ดื่มเปล่า นางยังคงยิ้มแย้มหรี่ตาเอ่ยว่า จ่ายเงินไหนเลยพอเล่า ต้องเนื้อ100 กว่าชั่งทั้งตัวมอบให้ข้าทำซาลาเปาไส้เนื้อถึงจะพอ นางพยายามดึงมีดหลายครั้ง แต่ดึงอย่างไรก็ไม่ขยับ สายตาฉายแววประหลาดใจ ตะโกนเข้าไปในร้านสุรา รีบไสหัวออกมาข้าเจอตอแล้ว สีเฟื่องเหนียนเห็นชายกำยำ10 กว่าคนกลูกันออกมา จะยิ้มก็ไม่เชิงจะร่ำไห้ก็ไม่ใช่ ยุทธภพเปี่ยมสีสันเช่นนี้ วนหัวต้องชอบแน่ๆเดิมที สมควรเป็นช่วงชาก่อนชิงหมิงและชาก่อนฤดูฝนขายดิบขายดี แต่การค้าของแผงน้ำชาเล็กๆในเมืองหลิวเซี่ยแห่งนี้ ยังคงซบเซา เจ้าของแผงสุราเป็นชายชราที่ไม่เหมาะจะทำการค้าก็ไม่แยแสสนใจ แม่นางน้อยอารมณ์แปลกประหลาดที่เพิ่งมาใหม่ก็ไม่สนใจสิ่งใด แต่วนหัวร้อนใจแล้ว จะให้กินหมี่ต้นหอมเพิ่มไข่ดาวทุกวันก็ใช่เรื่อง อย่างน้อยต้องกินอาหารคาวสัก3 วัน 5 วันครั้งบ้างไม่ใช่หรือ ปากแทบขาดพร่องรสชาติไปสิ้นแล้ว วนหัวเรียกลูกค้าบนท้องถนน เรียกจนปากแห้งก็ไม่มีลูกค้าสักคนเข้ามานั่งในร้าน ปลายตามองนกแก้วที่เอาแต่ร้องว่ากงกงอยู่ในกรงตรงหน้าประตู นึกโมโห ปลดกระบี่ไม้เคาะกรงนกอย่างแรง แต่เจ้านกขนหลอมแหลม กลับคงท่าทีไม่สะทกสะท้านเลียนแบบผู้เฒ่าหวงเจ้านายของมัน ยังคงร้องด่าคนซ้ำไปซ้ำมา วนหัวลอบมอง เห็นผู้เฒ่าหวงหันหลังให้ตน มัวแต่ดื่มน้ำชา จึงยื่น2 นิ้วไปถอนขนมัน กำลังได้ใจก็ถูก้านดอกทานตะวันฟาดใส่หลังมือ วนหัวคิดหลบแต่ไม่ทันแม้แต่น้อย จึงถลึงตามองไป แม่นางผู้นี้ รูปร่างอรชร แม้สีหน้าไม่ใคร่ดี แต่ตอนกินข้าว เห็นนางกินอย่างออกรสออกชาติ น่าเสียดายเขาประกาศว่ากลับเนื้อกลับตัวแล้ว หลังจากรักแรกพบมาไม่รู้กี่ครั้งกี่หนก็ฉุกคิดได้ ตัดสินใจจะรักษาความบริสุทธิ์ให้สตรีผู้นั้น บัดนี้หลังมือถูกตี จอมยุทธกระบี่ไม้ที่เคยร่วมทุกข์กับซื่อจือเตี้ยนเซี่ยจึงเอ่ยอย่างโมโห เจียเจียเจีย เจีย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  ขืนตีข้าอีกข้าจะลงมือจริงๆแล้ว ในตอนแรก นางมาถึงแผงน้ำชาในสภาพเสื่อมทรุด ผู้เฒ่าหวงที่แต่ใดมา แม้แต่ฟ้าถล่มดินทลายยังไม่สะเทือน ถึงกับเจ็บปวดหัวใจ ต่อมาตอนแนะนำชื่อของนางให้เขารู้ก็ไม่ได้ใส่ใจ เขารู้เพียงนางแซ่เจีย ชื่อสองตัวหลังเป็นเสียงซ้ำกัน วนหัวไม่ถูกชะตานาง เรียกนางทุกครั้งจะแกล้งเรียกชื่อยาวเป็นพรวน เดือนก่อน เกิดเหตุการณ์ที่ทำเขาตกใจจนเกือบปัสสาวะราด พ่อค้าที่เข้ามาดื่มชาคนหนึ่งจงใจหาเรื่อง ตำหนิว่าชาที่นางต้มไม่ได้ความ นางสะกดกั้นอารมณ์ เปลี่ยนชาใหม่ให้ถึงสองกา พ่อค้าที่หวังมาดบัณฑิตโบกพัดทั้งที่อากาศหนาวยังคงเรื่องมาก วนหัวชมดูความคลึกครื้น ดีใจที่เห็นนางขายหน้า จากนั้นเห็นเจียเจียเจียยิ้มพลางส่งเสียงเฮอเฮอ สับสันมือลง หากไม่ใช่วนหัวฉับไวคว้างจานรองออกไปสกัดสันมือนั้นไว้ ก่อนพุ่งตัวไปขวางตรงกลางระหว่างทั้งคู่ ศีรษะของพ่อค้าผู้นั้น คงถูกผ่าแตกเป็นผ่าแตงโมแล้ว นับตั้งแต่นั้นมา บนหัวก็อกสั่นขวัญแขวน แทบอยากสะกดรอยแม้กระทั่งตอนนางเข้าสุขา หลายวันมานี้เป็นครั้งแรกที่วนหัวยอมเป็นวัวเป็นม้าอย่างเต็มใจ ไม่กล้ารบกวนท่านย่าน้อยให้ช่วยต้อนรับลูกค้า ปล่อยนางนั่งขัดสมาธิเหม่อลอยบนม้ายาวข้างหน้าต่าง และแบกทานตะวันที่ไม่ทราบว่าไปเด็ดมาจากที่ใดไปจะดีกว่า นางตีหน้าตึงพร้อมส่งเสียงเฮอเฮอ วนหัวจนปัญญากับนาง เดินอย่างเหนียมๆเข้ามาในแผงน้ำชา ทิ้งตัวนั่งตรงหน้าผู้เฒ่าหวง เห็นว่านางไม่ได้ตามมาก็เอ่ยเสียงเบาว่า มีใครที่ไหนตามใจลูกสาวเหมือนอย่างท่านบ้าง อย่างคราวก่อน คิดสังหารคนโดยไม่สนใจกฎหมาย ชายชราจิบน้ำชาหนึ่งคำเอ่ยเสียงเรียบ ลูกสาวข้าสังหารแค่ไม่กี่คนผิดกฎหมายด้วยหรือ กฎบ้านกฎเมืองที่ไหนกัน เร็วกว่านี้สัก20 ปี เจ้าให้ผู้ปกครองแผ่นดินมาตอบ ดูทีว่าผู้ใดจะพยักหน้า มุมปากบนหัวกระตุกริกริก ผู้เฒ่าหวง ท่านโม้ส่งเดชไปเรื่อย หากทำตามที่ท่านว่า ใหญ่ไม่ใช่ลุกนั่งเท่าเทียมกับโอรสสวรรค์ตระกูลเจ้า ชายชราปลายตามองเวินหัวปาดหนึ่งแต่ไม่กล่าวอันใด เวินหัวถูกมองจนขนลุก ได้ได้ท่านร้ายกาจ พอใจแล้วกะมัง ในเมื่อวาจาใหญ่โตขนาดนี้ คืนนี้ข้าจะทำหมี่ต้นหอมให้3 ชามใหญ่ ไม่เช่นนั้น ท่านคงหิวจนนอนไม่หลับ ชายชราโบกมือ ไปทำตอนนี้เลย วนหัวเอ่ยเสียงฮึดฮัด ไม่ไป เห็นข้าใช้คล่องจริงหรือ จากนั้นแบมือออก ยิ้มหน้าทะเลนกล่าวว่า เสี่ยวเหนียนบ้านข้าเคยกล่าวไว้ ชายชาติบุรุษไม่อาจสยบเพราะกำลัง มีเพียงความร่ำรวยถึงทำให้ข้าสำราญสักครั้ง ดังนั้นจ่ายเงินมาก่อน ชายชราถือจอกชาค้างไว้ บนหัวรีบฉีกยิ้ม ทำท่าเหมือนพาดผ้าไว้บนไหล่ก่อนวิ่งจากไปแต่ยังบ่นไปด้วย ดูทีข้าจะให้ไข่ดาวหรือไม่ กระทั่งต้นหอมข้าก็จะไม่ใส่ให้ ชายชราหันไปยิ้มพลางส่งเสียงเรียก ลูกสาวข้า มามานั่งใกล้ๆหน่อย ดื่มน้ำชาเป็นเพื่อนข้า แม่นางเฮอเฮอนั่งที่โต๊ะติดกัน ยกขานั่งขัดสมาธิ จากนั้นเด็ดทานตะวันทีละกีบ ทั้งคู่นั่งหันหลังให้กัน ชายชราก็ไม่ถือสา ดื่มชาหยาบทีละคำ วนหัวแข้งขาคล่องแคล่ว ผนวกกับทำหมี่ต้นหอมก็ไม่ได้เสียเวลาอันใดมาก กินหมี่ต้นหอมที่ทำอย่างขอไปทีแล้ว ผู้เฒ่าหวงเจ้าของแผงสุราก็ไม่คิดเล็กคิดน้อยกับเวินหัวอีก วางตะเกียบลงแล้วถอนใจกล่าวว่า เจ้านมเวิน บุคคลในทำเนียบบูเจ้าคิดว่าผู้ใดเป็นยอดฝีมือที่แท้จริง สนทนาถึงเรื่องนี้ บนหัวกระฉับกระเฉงทันที หัวเราะเสียงดังเอ่ยว่า ยังต้องถามอีก แน่นอนว่าคือเทพเซียนหวังเมืองอูตี้ ทั่วป่าผูซ่าเป็นพวกป่าเถื่อนทางเหนือข้าไม่ให้ราคา จะกล่าวไป ยังมีเติ้งไทเออเทพกระบี่กิ่งท้อเป็นระดับชั้นยอด ข้าแน่นอนย่อมเลื่อมใสอันดับหนึ่งแห่งมรรคากระบี่ ชาตินี้ได้ต่อกรกับเติ้งไทเออสักกระบี่ ถึงตายก็ไม่เสียดายแล้ว ส่วนคนอื่นอย่างเฉากวนจือหรือจอมานลั่วหยาง ล้วนไม่นับกระไร ไม่ใช่รสนิยมข้า ชายชราจู้ปากพางยิ้มเอ่ยว่า ด้วยความรู้ฉันเจ้า คิดมหาสำริดในศาสตร์กระบี่อย่างนั้นเหรอ คนฝึกกระบี่ ดีแต่ศึกษาเรียนแบบเติ้งไท่เออแต่ไม่รู้จักหลี่ฉุนกัง ไม่เกิน100 ปี มรรคากระบี่ย่อมเปี่ยมสีสันไม่ถึงกึ่งหนึ่งของสมัยรุ่งเรือง เวินหัวอึ้งงันไปครู่หนึ่ง หลี่ฉุนกัง ข้ารู้เพียงว่า ราชวงศ์ของเรา มีการจัดอันดับที่ไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงอย่างยิ่ง แต่เท่าผู้นั้นอยู่แค่อันดับ8ทำเนียบบูที่เปยหมั่งจัดทำใหม่ยิ่งไม่เห็นแม้แต่เงา ไม่ใช่ถูกเบียดตกอันดับแล้วหรอกหรือ ชายชรายกชามน้ำชา ทำท่าจะสาดใส่หน้าเวินหัว เวินหัวรีบยกแขนขึ้นกันใบหน้าอันหล่อเหลาหาได้เปรียบของตน ชายชรากลับหยุดมือ ก่อนจิบน้ำชาหนึ่งคำแล้วเอ่ยเนิบช้าว่า ยุทธภพ500 ปีนี้ หลี่ฉุนกังเป็นเพียงผู้เดียวที่มีความรู้มรรคากระบี่ใกล้เคียงกับเซียนหลี่ต้องเสียน500 ปีเต็มทีเดียวมิใช่แค่100 ปี หลี่ฉุนกังผู้นี้ ตอนนั้น13เอกแห่งชุนชิว หลี่ฉุนกังเป็นเอกด้านกระบี่ ไร้ข้อโต้แย้งถกเถียงที่สุดแล้ว เจ้ารู้หรือไม่ หลี่ฉุนกังหนึ่งกระบี่สะบั้นกี่เกราะที่ริมน้ำกวางหลิง เวินหัวคิดคิดแล้วก็ตอบอย่างเชิง800เห็นผู้เฒ่าหวงยิ้มแต่ไม่เอ่ยคำ เวินหัวกัดฟันเอ่ยปากคำโตเลียนแบบชายชราผู้นี้ 1,600 ชายชรายิ้มเย็นชา เพิ่มอีก 1,000 วนหัวตบเข่าฉาดคำรามว่า มารดามันเถอะช่างเหี้ยมหาญ ต่อไปข้าไม่บูชาเติ้งไท่เออที่เล่าขานว่าไปท้าทายทั่วป่าผูซ่าแล้ว เปลี่ยนมาบูชาหลี่ฉุนกังก็แล้วกัน ชายชราถอนหายใจ กล่าวต่อไปว่า ไม่ผิดจากที่คาด ตกตายเสียแล้ว วนหัวอึ้งงัน ชายชราหมุนชามน้ำชาด้วยสองนิ้ว มองน้ำชากระเพื่อมเป็นระลอก เอ่ยเสียงเบาว่า กำลังมนุษย์ อย่างไรก็มีถึงที่สุด หนึ่งกระบี่ทลาย 2,600 เกราะและได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่อาจเยียวยา วีรกรรมที่ผู้คนใฝ่ฝันเช่นนี้ เทียบกับก้าวกระบี่สกุลอูทลายหมื่นพลอาชาเมื่อ200 ปีก่อนแล้วยังเหนือกว่า น่าเสียดายข้าไม่ได้เห็นด้วยตาตนเอง เรื่องนี้ต้องโทษเจ้า ทว่าแม้หลี่ฉุนกังได้รับบาดเจ็บสาหัส ตามหลักแล้ว มีชีวิตอยู่อีก 3-4 ปีก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ด้วยนิสัยของหลี่ฉุนกัง ไหนเลยยอมแก่ชราไปอย่างช้าๆ จนกระบี่สักเล่มก็ยกไม่ขึ้น ตอนนั้นเขายอมตกมาสู่เขตขั้นดัชนีอัศจรรย์เพื่อชุดเขียวแห่งเฟิงตู หลังจากกลับเป็นเซียนกระบี่อีกครั้ง ก็ไม่ยอมที่วาเหินทะยานหรือกลับชาติมาเกิด ตายแล้วก็แล้วไป ถึงสอดคล้องกับเจตกระบี่ที่รุดหน้าอย่างห้าวหาญไม่หวั่นเกรงต่ออุปสรรคของหลี่ฉุนกัง ช่วยเติ้งไท่เออ ด้วยการให้ยืมกระบี่จากที่ไกลหมื่นลี้ไปเรื่องรอง มอบความตระหนักรู้มัคคากระบี่ให้ถึงเป็นเรื่องสำคัญ ในที่สุดก็ช่วยเติ้งไท่เออรุ่นหลังแห่งมัคคากระบี่ ต่อสู้เสมอกับทั่วป่าผูซ่า ชายชราเหมือนลืมดื่มน้ำชา เอ่ยเสียงสะอื้น ชุดคลามผิวไหวถือกระบี่ท่องไป ทั่วยุทธภพแงนเงยมอง ชีวิตใกล้สิ้น หนึ่งกระบี่สุดท้ายสำเร็จเซียนกระบี่ใหม่อีกท่าน มีเพียงหลี่ฉุนกังกระทำชั้นนี้ได้ ตายได้อย่างมีคุณค่า เพียงแต่ไม่ทราบว่า หลี่ฉุนกังตายโดยไม่เสียดายจริงหรือไม่ ชายชรายิ้มหยันตนเอง ชี้ไปที่น้ำชา คนจากจร น้ำชาเย็นชืด อีกไม่นานยุทธภพจะเห็นเติ้งไท่เออเก่งกาจโดดเด่นไม่เป็นรองใคร แต่ลืมเลือนไปว่า หลี่ฉุนกังเคยมอบมัคคากระบี่อันสมบูรณ์แบบให้ ในสายตาข้า ใต้ฟ้านี้ไม่มีตาเฒ่าอย่างหวังเซียนจือก็ได้ แต่ต้องมีหลี่ฉุนกังผู้มีคุณูปการและสง่างามอย่างแท้จริง เจ้าเหิงจิ้งอันอ๋องพิลาไลแล้ว บุรุษตระกูลเจ้าที่ทั้งชีวิตยังเทียบกับสตรีไม่ได้ผู้นี้ นับว่ากระทำเรื่องที่บุรุษสมควรกระทำหลี่อี้ซันตรากตรำใจกาย นับว่าป่วยตายแล้ว นักกลยุทธ์มีนับไม่ถ้วนในใต้ล่า ที่ข้ายกย่องให้เป็นระดับสูงขั้นสูง มีแค่9 คน บัณฑิตพิษหลี่อี้ซันเป็นอันดับ3เขาตายจากไปก็เหลือเพียง4 คนแล้ว หนุ่มสาวรุ่นหลังจะแทนที่ได้หรือไม่ ตอนนี้ยังเอ่ยกล่าวอันใดไม่ได้ เห็นเสาโชคชะตาที่กระจัดกระจายแต่ไม่ล้มของซีชูเชื่อมต่อฟ้าอีกครั้ง คาดว่าตาเฒ่าแห่งสำนักพยากรณ์ที่มักถูกข้าหลอกตอนเดินหมากคงโมโหแทบตายแล้ว ไม่ทราบปราชญ์เฒ่าแก้ไขปฏิทินชุดนั้นสำเร็จหรือยัง หากยังเรียบเรียงไม่เสร็จ ให้หลี่ตังซินลูกเต๋านั่นนำไปก่อน สำนักหรูก็อันตรายยิ่งแล้ว ส่วนซีจี้ราชครูอาวุโสของซีชูก็อยู่ได้อีกไม่กี่ปีแล้ว ในสี่นักกลยุทธ์ชั้นยอดแห่งราชวงศ์หลีหยาง หน้าหลันโย่ฉือที่อยู่นอกนครหลวงเป็นลิ่วล้อของเยียนชื่ออ๋อง อย่างมากก็อยู่ได้อีก4 ปี อีก2 คนเป็นเต่าหดหัวในนครหลวง หยางไท่ซุยพยักป่วยทำลายวรยุทธ์ตนเองไปเกินครึ่ง ไม่ต้องเอ่ยให้มาก ที่เหลืออีกหนึ่ง ไร้ชื่อเสียงที่สุดกลับเจริญรุ่งเรืองที่สุด แนวโน้มอีก30 ปีในอนาคตของราชสำนักเกินครึ่งอยู่ในเงื้อมือของคนผู้นี้ คดีชุดขาวในปีนั้นเขาเป็นตัวการหลัก 12 นักฆ่าเดนตายข้างกายสีเซียว กึ่งหนึ่งตายระหว่างการลอบสังหารคนผู้นี้ หนึ่งในนักฆ่าเดนตาย ยังเป็นอนุที่คนผู้นี้รักและโปรดปราน กงเกวียนกำเกวียน กำสนองหน้าขันหรือไม่ ล้วนตายสิ้นแล้ว ล้วนจะตายแล้ว นับไปนับมา ลดลงไปทีละคน ยุทธภพก็ดีแผ่นดินก็ดี สุดท้ายก็เป็นของคนหนุ่มสาว ข้าชอบใต้ล่าเช่นนี้ ไม่ถึงกับอึมครึมซบเซา ราชวงศ์หลีหยางมีจางจี้ลู่ กู้เจี้ยนถัง เป่ยหมั่งมีทั่วป่าผูซ่าซึ่งเพิ่งอยู่ในวัยกลางคน มีตงจัวที่หนุ่มกว่า ต่อไปยังมีคนใหม่ๆขึ้นมาไม่ขาดตอนโผล่ส่วนยอดขึ้นมาเหมือนหน่อไม้หลังฝน นี่ถึงน่าสนุก แต่ไท่ผิงลิ่งของสำนักหมากกระบี่คีตะ เหมือนยังไม่ตายใจ จะช่วยฮ่องเต้หญิงของเป่ยหมั่งเดินหมากกระดานใหญ่ ข้าออกจะล้างตารอชม วนหัวฟังแล้วมึนงง ถามยังแปลกใจ ผู้เฒ่าหวง ท่านผีเข้าหรือ พูดเหลวไหลอันใดกัน ชายชรายกชามน้ำชาขึ้น ดื่มรวดเดียวจนหมด เจ้าไม่ต้องสนใจหมากกระดานนี้ ฝึกกระบี่อย่างตั้งใจก็พอ ชีวิตนี้ก็ได้แต่ฝึกกระบี่ ผู้มีความรู้ก็มีเรื่องของผู้มีความรู้ คนบุ่มบ่ามก็มีงานของคนบุ่มบ่าม พ่อค้าก็มีเรื่องค้าขาย ทุกคนต่างประพฤติปฏิบัติในกรอบแห่งกฎเกณฑ์ใต้ล่าย่อมสงบสันติ วนหัวตบตบกระบี่ไม้ที่หว่างเอวแค่นเสียงเฮ่อเย็นชา ท่านคอยดู ชายชราเอ่ยเหน็บแนม ใหญ่ข้ารอหลายสิบปีข้ารอไม่ไหว วนหัวตบโต๊ะ เพิ่งกินหมี่ต้นหอมข้าไปแท้ๆก็ข้ามแม่น้ำหรือสะพานแล้วหรือ ชายชรากำลังจะเอ่ยคำ ก็ถูกบางอย่างเคาะๆที่ศีรษะ หันไปมอง เห็นบุตรสาวตนเองถือทานตะวันเคาะเขา ก็เข้าใจทันที หัวร่อร่าเอ่ยว่า รู้แล้วรู้แล้ว วางใจข้าไม่อยากตายก็ไม่ตายหรอก อย่างไรก็ต้องอยู่จนเห็นวันที่เจ้าแต่งงาน จากนั้น ชายชราก็ถูกก้านทานตะวันฟาดลอยกระเด็น วนหัวอดชูหัวแม่มือให้นางไม่ได้ จู้ปากอุทานว่า เป็นจอมยุทธหญิงยิ่งกว่าจอมยุทธหญิง กล้าตีผู้เฒ่าหวง นอกจากหลี่ฉุนกังและเติ้งไท่เอ๋อแล้ว ข้ายังเลื่อมใสเจ้า จู่ๆวนหัวก็เอ่ยพึมพำว่า แม่นางที่มีบุคลิกนิสัยพิเศษเช่นนี้ ข้าคาดว่าสีเฟิ่งเหนียนต้องถูกใจเจ้าแน่ ต่อไปยายไม่ใช่กลายเป็นน้องสะใภ้ข้า อย่างนั้นข้าจะเรียกผู้เฒ่าหวงว่าอะไร จากนั้นเขาก็ถูกหวดกระเด็นหวือ ผู้เฒ่าหวงนั่งอยู่กับพื้นเอ่ยถามตนเอง ในเมื่อหลี่อี้ซันวางแผนไว้ก่อนตาย หรือข้าควรกลับไปเซียงฝานดูสักหน่อย ได้ยินเสียงเฮ่ออย่างเย็นชาเหนือศีรษะ ชายชราทอดถอนใจกล่าวว่า สตรีเติบใหญ่ไม่อาจรั้ง ช่างเถอะ ในเป่ยเหลียงเองก็วุ่นวายพอแล้ว เจ้าหนุ่มนั่นจะรอดชีวิตต่อไปได้หรือไม่ ยังยากเอ่ยกล่าว ใหญ่ข้าต้องลำบากเป็นคนเลวด้วย งัดข้อกับไท่ผิงลิ่งที่ไม่อยากให้ใต้ล่าสงบสันติยังจับต้องได้มากกว่า เจ้าคิดซื้อไท่อันด้วยเบี้ยขาวดำหรือ เช่นนั้นต้องดูว่าข้าตกลงหรือไม่ ลุกขึ้นแล้วตบปัดฝุ่นดินออก ผู้เฒ่าหวงยิ้มเอ่ยว่า ลูกเอ๋ย เจ้ารอก่อน ข้าไปทำหมี่ต้นหอมให้เจ้า วนหัวที่ถูกหวดอย่างไม่รู้อีโหนอีเหน่รีบตะโกนว่า ทำให้ข้าด้วยชามหนึ่ง ผู้เฒ่าหวงไม่สนใจเขาแม้แต่น้อย ทำให้วนหัวกลัดกลม คิดถึงเสี่ยวเหนียนอีกแล้ว
岁月随人老。